สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนบทที่ สี่ เรื่องการจัดการเรื่องทิศทางความเป็นเอกภาพของชิ้นงานและความสวยงามในการออกแบบต่างๆนะครับ การจัดตำแหน่งขององค์ประกอบภาพ หนึ่ง กฎสามส่วน กฎสามส่วนคือสิ่งที่ช่วยจัดองค์ประกอบภาพได้ง่ายได้ง่าย แต่หลายคนมักมองข้ามด้วยการแบ่งเฟรมออกเป็น เก้า ส่วนเท่าๆกัน โดยใช้เส้นแนวนอน สอง เส้น และเส้นแนวตั้ง สอง เส้น จากนั้นให้วางจุดที่น่าสนใจมากที่สุดที่เส้นใดเส้นหนึ่ง หรือตรงบริเวณที่ตัดกัน หลักการคือการวางตำแหน่งของวัตถุโดยไม่ให้สิ่งนั้นอยู่ตรงกลางภาพ จะทำให้ภาพที่ดูน่าสนใจมากขึ้น เส้นนำสายตา สายตาของคนเราจะถูกดึงลงในภาพแนวเส้น ไม่ว่าจะเป็นเส้นตรง เส้นโค้ง แนวทแยงมุม หรือม้วน เราสามารถใช้เส้นเหล่านี้เป็นหลักเพื่อนำผู้ชมไปยังจุดโฟกัสหลักของรูปภาพในหลายรูปแบบ เส้นเหล่านี้สามารถพบได้รอบตัวเราทั้งทั้งสะพาน กำแพง ถนน แนวอาคาร เส้นแนวนอนมักจะให้ภาพที่มีความมีความรู้สึกของความสงบ เส้นทแยงมุม และเส้นนำในรูปแบบทรงของตัว เอส หรือตัว แซด สามารถเพิ่มความมีชีวิตชีวา ตัวอย่างเช่น เส้นโค้งที่โค้งมนของภาพนี้ที่ช่วยสร้างมิติความลึกและกระตุ้นให้ผู้ชมติดตามภาพ สาม กรอบภาพ กรอบภาพเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพที่ช่วยทำให้ภาพดูลึกและมีมิติคล้ายกับชิ้นงานศิลปะที่ทำให้ดูผ่านกรอบและตรงไปยังจุดโฟกัสหลักของภาพ เช่นการถ่ายภาพหน้าต่างประตูหรือซุ้มไม้ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ทุกคนมองผ่านเฟรมและมองลึกลงไปในภาพ ความสมมาตรและสมดุล การสร้างภาพสมมาตรแทนการเลือกจุดสนใจแบบด้านใดด้านหนึ่ง ดูเหมือนตรงกันข้ามกับกฎสามส่วน อย่างไรก็ตามในหลายๆสถานการณ์มันทำให้ภาพออกมาดูดี สมมาตรสามารถพบได้ทุกที่ไม่ว่าจะในธรรมชาติหรือที่มนุษย์สร้าง ความสมดุลที่เกิดจากการจัดวางขนาดสัดส่วนและพื้นที่ว่างให้ประสานกลมกลืนกันเหมาะสมพอดีกับส่วนต่างๆของงานศิลปะนั้นทำให้ผลงานมีความสมบูรณ์และสวยงาม ห้า เติมเต็มนิยมในการถ่ายภาพคือ Tight and Light กล่าวคือการถ่ายภาพคนหรือวัตถุทั้งหมดแบบเต็มเฟรมโดยไม่ต้องมีองค์ประกอบพื้นหลังที่ทำให้เสียสมาธิ เทคนิคนี้จะช่วยเน้นความสนใจเพียงจุดเดียว รูปแบบของการจัดองค์ประกอบภาพ การจัดองค์ประกอบภาพเป็นหลักสำคัญสำหรับผู้สร้างสรรค์และผู้ศึกษางานศิลปะ เนื่องจากผลงานศิลปะใดๆก็ตามล้วนมีคุณค่าอยู่สองประการคือ คุณค่าทางด้านรูปทรง และคุณค่าทางด้านเรื่องราว คุณค่าทางด้านรูปทรงเกิดจากการนำเอาองค์ประกอบภาพต่างๆของศิลปะอันได้แก่เส้นสีแสงและเงารูปร่างรูปทรงพื้นผิวมาจัดเข้าด้วยกันเพื่อให้เกิดความงาม ซึ่งแนวทางในการนำองค์ประกอบภาพต่างๆมาจัดร่วมกันนั้นเรียกว่าการจัดองค์ประกอบศิลป์ โดยมีหลักการจัดตามที่จะกล่าวต่อไปนี้ คุณค่า คุณค่าหนึ่งของงานศิลปะคือคุณค่าทางด้านเนื้อหาเป็นเรื่องราวหรือสาระของผลงานที่ศิลปินผู้สร้างสรรค์ต้องการ ต้องการที่จะแสดงออกมาให้ผู้ชมได้สัมผัสรับรู้โดยอาศัยรูปลักษณะที่เกิดจากการจัดองค์ประกอบศิลป์นั่นเอง หรืออาจกล่าวได้ว่าศิลปินนำเสนอเนื้อหาเรื่องราวผ่านรูปลักษณะที่เกิดจากการ จัดองค์ประกอบภาพทางศิลปะ ถ้าองค์ถ้าองค์ประกอบที่จัดขึ้นไม่ไม่สัมพันธ์กับเนื้อหาเรื่องราวที่นำเสนองานศิลปะนั้นก็จะขาดคุณค่าทางความงามไป ดังนั้นการจัดองค์ประกอบภาพจึงมีความสำคัญในการสร้างสรรค์งานศิลปะเป็นอย่างยิ่ง เพราะจะทำให้งานศิลปะของคุณค่าทางความงามอย่างสมบูรณ์ การจัดองค์ประกอบภาพมีหลักที่ควรคำนึงอยู่ห้าประการคือ สัดส่วน ความสมดุล จังหวะลีลา การเน้น ห้า เอกภาพ ความสอดคล้องและความขัดแย้งระหว่างการจัดองค์ประกอบ ความขัดแย้งคือ ขาดความประสานกัน แต่ความขัดกันทางศิลปะเขาถือว่าเป็นหลักใหญ่ซึ่งเกี่ยวกับการสร้างองค์ประกอบ เฉพาะนั้นความขัดกันจึงเป็นส่วนหนึ่งของความประสานกัน คือการตัดหรือขัดแย้งของเส้นสี ช่องว่าง พื้นผิว แสงและเงา ความตัดกันจะต้องมีความประสานสัมพันธ์กับความกลมกลืน ความสำคัญของความขัดแย้งในองค์ประกอบภาพ ความขัดแย้งย่อมทำให้มวลสิ่งมีความถ่วงเท่ากันหรือไม่เช่นนั้นก็ใช้สำหรับตัดความซ้ำซากเจือเจียนตาของความประสานกันซึ่งเรียบจนเกินไป ความสอดคล้อง หมายถึงการนำทัศนธาตุทางศิลปะมาจัดองค์ประกอบศิลป์ให้มีความสัมพันธ์กลมกลืนกัน สนับสนุนซึ่งกันและกันเข้ากันได้ดีไม่ขัดแย้งกัน วิธีสร้าง ความกลมกลืนคือ หนึ่ง ความกลมกลืนด้วยเส้นเป็นการใช้เส้นในลักษณะเดียวกันหรือทิศทางเดียวกันมาจัดรวมกันจะทำให้เกิดความกลมกลืนได้ สอง ความกลมกลืนด้วยขนาด เป็นการจัดองค์ประกอบศิลป์ในลักษณะใช้ขนาดรูปทรงที่ใกล้เคียงกันและลดหลั่นกันมาจัดรวมทำให้ไม่เกิดความรู้สึกแตกต่าง จะเกิดความรู้สึกกลมกลืน ความสวยงามในการออกแบบหมายถึงภาพที่สามารถสื่อสารออกถึงรายละเอียดให้ผู้พบเห็นเข้าใจความหมายได้อย่างรวดเร็วในระยะเวลาอันสั้นขึ้นอยู่กับว่าจะใช้อะไรเป็นเกณฑ์ ในที่นี้จะใช้ลักษณะการออกแบบเป็นเกณฑ์ ซึ่งในแต่ละรูปแบบแม้จะมีหลักการในการออกแบบที่แตกต่างกัน แต่ก็ล้วนมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือเผยแพร่ข้อมูลและมีลักษณะพิเศษด้านความน่าสนใจต่อผู้ผู้พบเห็น กับผมวันนี้ขอจบการสอนบทที่ สี่ เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ